สวัสดีครับพบกับผมนะครับกริชพลเดชวิสัยครับผม วันนี้ก็มีภารกิจทั้งวันเลยนะครับก็เลย ต้องขออนุญาตมาได้บนรถจริงๆก็ไม่จำเป็นต้องขออนุญาตหรอกครับเพราะผม ก็จะไลฟ์บนรถผมไม่ได้เป็นลูกน้องใครเอานะ วันนี้วันนี้โคตรสะใจเลย สะใจจริงๆครับ เอกสายเตาะ สะใจจริงผมดูแล้วอะไรวะคนเราแม่งจะอยู่เหนือกฎหมายจะอยู่เหนือคนอื่นได้ยังไงวะหมู่บ้านนั้นมีสองร้อย สองร้อยคนหรือสองร้อยครัวเรือนก็ไม่รู้นะ ถ้าสองร้อยคนก็เยอะแล้วนะถ้าสองร้อยครัวเรือนก็ ก็ต้องมี สี่ห้าร้อยคนนะในหมู่บ้านนั้นนะ แล้วมันก็เป็นทาวน์เฮาส์นะมันไม่ได้เป็นบ้านแบบ หลังๆนะ แล้วก็มีปัญหามีปัญหาแม่งก็ไปเอารถไปปิดซอย โอ้ผมเห็นแล้วแล้วมึงมึงนี่เก่งจริงๆนะมึงโอ้โหเสียงดัง แล้วก็มึงก็ไม่เจียม body เลยนะป่วยเป็นมะเร็ง เดินยังไม่ค่อยไหวเลยไปหาเรื่องรปภเขาไปหาเรื่องคนนู้นคนนี้เขา แล้วก็เห็นแม่งก็มาไลฟ์ มีพรรคพวกมีลูกสมุนมาไลฟ์ โชว์กาก แล้วก็ตำรวจทำอะไรไม่ได้ตำรวจแม่งจับไป ที่สอนอดอนเมืองนะ จับไป แล้วก็ปรากฏว่าเสียค่าปรับร้อยหนึ่ง ปิดถนนเสียค่าปรับร้อยหนึ่ง โอ้โห ตำรวจก็เกินไปนะมึงก็ปรับสักพันหนึ่งก็ได้เปล่าวะ หรือห้ามเกินร้อย เนี่ย มันก็ออกมาซ่าอีกไง งานนี้ต้องขอบคุณคุณกรรชัยกำเนิดพลอยนะ ที่บี้ บี้คือคุยกับ นครบาลคุยกับกันจอมพลัง แล้วก็ กันก็รับปาก จะไปจัดการให้แต่ผมผมก็อยากจะเห็นว่าจะไปจัดการอะไรได้วะ เพราะว่า อยู่ๆก็จะไปกระทืบเขามันก็จะผิดกฎหมายหรือเปล่าอะ ไปขู่ไปด่ามันมัน มันก็คงไม่กลัวหรอกเนาะ ยิ่งต่อหน้าจอโทรทัศน์จอหน้าโทรศัพท์ด้วย ก็เลยไม่ได้เห็นฝีมือการจอมพลังเลย ก็นครบาลก็ไปเจ้าอะไรนะ ลองแจ๊ะลองเจาะอะไรนั่นมึง ไม่ใช่นั่นมันเป็นตำรวจ ตำรวจโซเชียลไงตำรวจที่เขาสร้างมาไง มันมันไม่ ไม่ใช่ตำรวจนักเลงเข้าใจป่ะ ตอนโดนคดีก็ออกมาพูดยังไม่ค่อยรู้เรื่องเลยให้สัมภาษณ์ต้องให้ทนายช่วยพูดอ่ะ อันนั้นมันเป็นตำรวจสร้าง ตำรวจโซโซเชียลไปจับก็จับคดีง่ายๆยังไม่เคยเห็นไปดวลปืนกับใครเลยอะไรนะสารวัตรไม่ใช่รองหรือสารวัตรแจ๊ะเจาะอะไรนะ อ้าวแล้วไงต่อ ตอนนี้นครบาลไปเองเว้ยก็ไปก็ไม่ได้จับใส่กุญแจมือนะไปค้นบ้านมีหมายเหมยอะไรมาพร้อมเลย ไอ้เหี้ยนี่ก็ยังปากดีนะ ยังเก่งอยู่นะ โอ้โหยังกลางอยู่นะ มาจับไป ตอนนั่งรถ กระบะตำรวจไปคนในหมู่บ้านแม่งดีใจเฮลั่นเลย โอ้โห แล้วยังไงต่อก็คิดว่าเดี๋ยวแม่งก็คงกลับมาอีก ไอ้เอก สายเจาะเนี่ยเดี๋ยวแม่งก็กลับมาอีก ปรากฏว่าไม่เว้ย นครบาลเขาแม่งทำการบ้านมาดีมาก เขาแจ้งข้อหา ชิงทรัพย์ด้วยมีด ในเวลากลางคืนนะรู้เว้ย เออเวลากลางวันกับเวลากลางคืนนี่ มันหนักเบาไม่เท่ากันชิงทรัพย์ด้วยมีด เวลากลางคืน แล้วเขาก็ยังมีนู่นนี่อีกเยอะแยะแบบ เขาเรียกว่าทำผิดซ้ำซากอ่ะ คือคืนนี้ คืนที่มันโดนจับอ่ะแม่งนอนนอนในใน ในในโรงพัก แล้ววันอาทิตย์ ก็คือวันนี้ก็จะส่งศาลเพราะ ศาลเปิดวันอาทิตย์ ส่งศาล ก็ไม่รู้ศาลให้ประกันตัวไหมถ้าศาลให้ประกันตัว มันก็ต้องออกมาอีกอ่ะ แต่ถ้าท่านให้ประกันตัวนะท่านก็จะห้ามนู่นห้ามนี่ห้ามนั่น ห้ามไปโวยวายห้ามไปศาลท่านจะสั่ง เพราะว่าถ้าเกิดมันมาทำอีก ศาลก็ไม่ให้ประกันตัวมึงก็ต้องไปนอนคุก อีกประเด็นหนึ่งศาลไม่ให้ประกันตัวคราวนี้มึงก็นอนคุกยาวเลยอยู่ที่ดุลพินิจของศาลเพราะว่าศาลท่าน ก็ดูข่าวเหมือนกัน ไม่ใช่ไม่ดู นะ เราก็จะมีโดนข้อหาอีกเยอะแยะ เดี๋ยวจะใส่กันจัดเต็มไปเลยคราวนี้มึงมึงได้ไปเตาะในคุกแล้ว แล้วมึงจะรู้ว่า ในคุกเขาไม่ได้กลัวมึงนะถ้ามึงของปลอมนะคือคือนักเลงเสียงดังกับนักเลงด้วยจิตใจ ไอ้นี่ไม่ใช่นักเลงนะอันธพาล ถ้าเป็นนักเลงด้วยจิตใจนะคนในคุกเขานับถือแต่ถ้าเป็นโวยวายอย่างนี้เดี๋ยวมึงเจอขาใหญ่ในชกเอาตีนยัดปากมึงแน่จะบอกให้ คือมันไม่ใช่นี่แหละครับมันคนที่ทำให้มันดังก็คือ กรรชัยกำเนิดพลอยโหนกระแส คือต้องพิจารณาเนี่ยเอาคนแบบนี้ออกโทรทัศน์เอาคนแบบนี้ทำให้แม่งดังอ่ะ คือ พอมันดังแล้วมันก็กลางไง แล้วก็ไม่สามารถไปทำอะไรมันได้ไง ถ้าเป็นสมัยก่อนนะ เมื่อห้าปีไม่ต้องถึงสิบปีห้าปีที่แล้วอ่ะมึงโดนอุ้ม มึงเดินอุ้มไปแล้ว มึงโดนอุ้มไปกระทืบแล้ว ตำรวจเขาไม่เอาไว้หรอก เอาจะบอกให้ สมัยนี้มันมันทำยากอ่ะ อุ้มไป แม่งเอาถุงดำคลุมหัวเอาปืนจ่อปากแก๊กเดียวแม่งเยี่ยวแตกแล้วไอ้คนพวกนี้ผมเจอมาเยอะแล้ว ไอ้เสียงดังเนี่ยเจอปืนจ่อกระบาลแม่งเยี่ยวแตกโดย แม่งตกใจอ่ะเข้าใจป่ะ หัวใจแม่งตกไปที่อยู่ที่ตาตุ่มอ่ะคนไม่เคยโดนแม่งไม่รู้หรอก จริง ดูนี่มึงจะออกมามึงจะซ่าอีกหรือเปล่าคือสิ่งนี้มันดีแล้วเพราะว่าถ้าคนในหมู่บ้านนะ มันต้องมีคนที่ทนไม่ไหว คือเขาทนไม่ไหวเขาต้องเสียสละตัวเองเอาเอาปืนมายิงกระบาลมันอย่างเงี้ยเขาก็ต้องติดคุกหรือเปล่าวะ อ่ะ ใช่ป่ะ พอมาทำอย่างนี้มันไม่ได้หรอก จริงๆ ได้ นั่นคือสิ่งที่แม่งผมสะใจมาก ตำรวจแม่งต้องกลับมากู้ศักดิ์ศรีเลยวะ ทำไมต้องกันจอมพลังวะทำไมต้องเอกสายไหมต้องรอดวะ ฮะทำไมต้องต้นอ้อเป็นหนึ่งวะ ทำไมวะ มันต้องตำรวจสิวะ นี่แหละนครบาลเนี่ย นครบาลด้วยภูธรด้วยอะไรด้วยเนี่ยตั้งกองกำลังพิเศษมาเล่นงานในพวกนี้ มาทำงานแม่ง เหมือนกับไอ้กันจอมพลังเหมือนกับเอกสายไหมต้องรอด เอ้าจริงๆมันต้องตำรวจเว้ย ตำรวจนักเลงตำรวจใจถึงก็มีนะเว้ย เพราะว่าถึงกันจอมพลังถึงเอกสายไหมถึงต้นอ้อเป็นหนึ่ง คนที่ไปจับก็คือตำรวจอ่ะเอ้าแล้วทำไมตำรวจไม่ได้หน้าวะ ตำรวจต้องไปเป็นลูกน้องไปทีมงานในพวกนี้เหรอวะผมก็ไม่เห็นด้วย เอาจริงไม่เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่ง มันไม่ใช่หน้าที่นะ เอาจริงๆแล้วก็ไปรัดคิวเขาไง ตำรวจแม่งมีคดีสิบคดีวันนี้มีสิบคดี ปรากฏว่าพอกันพาไปพอเอกพาไปต้นอ้อพาไป เป็นต้องไปรอคดีที่สิบเอ็ดหรือเปล่าวะกับรัดคิวเป็นคดีที่หนึ่ง และไอ้ คดีสิบคดีที่แล้วก็ต้องรอคิวให้ตำรวจไปจัดการไปจับไอ้พวกนี้ก่อนเหรอวะมันไม่ใช่ ใช่ ตำรวจมันต้องประกาศศักดิ์ศรี แต่ละสอนอเนี่ยแม่งต้องเป็นที่พึ่ง ผู้กำกับแม่งต้องใจถึง ผู้กำกับแม่งต้องเอาประชาชนผู้กำกับแม่งต้องปกป้องลูกน้อง อย่าไปกลัวใคร เป็นตำรวจถ้าจะกลัว มันก็น่าเศร้าใจเปล่าวะ อ่ะ เป็นตำรวจไปกลัวถ้าตำรวจแม่งกลัว กลัว นู่นกลัวนี่กลัวนู่นกลัวกันจอมพลังกลัวเอกสายไหมต้องรอดกลัวต้นอ้อเป็นหนึ่ง กลัวกันชัยกำเนิดพลอยแล้วมันจะเป็นตำรวจทำไมวะ เออมันต้องปกป้องผบตรปกป้องหน่อย รองผบตรนายพลทั้งนั้นปกป้องลูกน้องหน่อย มูลบำเหน็จบำนาญหน่อย อย่าไปกลัว ไม่ต้องกลัวโดนแฉหรอกกลัวยังไงแม่งก็แฉ เห็นไหม ไอ้ทนายตั้มแม่งก็แฉ ไอ้อาชญะแม่งก็แฉ มันทำอะไรไม่ได้หรอกก็ยัดก็แม่งไปเลยไอ้คนพวกนี้ อย่าไปกลัวแฉก็แฉดิวะ เออนั่นแหละมันต้องเกียรติตำรวจของไทยเว้ยเกียรติวินัยทหารมั่นคงเว้ย เอาเอากลับมาเหมือนกับจอมพล จอมพลเผ่าเว้ย ต้องทำอย่างนั้นเว้ยไม่มี สิ่งใดที่ตำรวจไทยทำไม่ได้จำให้คำพูดไว้นะครับ ไอ้นี่แม่งแม่งแม่งก็จิ๊บจิ๊บเลย จริงไอ้ ไอ้เอกสายต่อเนี่ยแม่งก็จิ๊บจิ๊บเลย ไม่ใช่ อ๋อ โอเค นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ ผมมีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผมครับ อย่างไรก็ตาม เข้าไปดู YouTube กริชโพสต์ ชาแนล กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วย แล้วก็ดูโฆษณาท้ายคลิปด้วยนะครับ หนึ่งในนั้นตอนนี้ก็กำลัง เร่งประชาสัมพันธ์ก็คือน้ำพริกกากหมูสมุนไพร วันนี้เพิ่งส่งส่งไปทั้งหมดแล้วเพิ่งส่งไปวันนี้ทั้งหมดทั้งกล้วยตากทั้งน้ำพริกทั้งหนังสือ ทั้งน้ำหอมส่งไป หมดนะครับวันนี้เพิ่งส่ง ก็ขอขอโทษนะครับที่ช้าไปนิดหนึ่ง ก็ส่งไปเรียบร้อยแล้วคราวนี้ก็พยายามจะส่งให้ไวขึ้นนะครับ น้ำพริกกากหมูก็สามกระป๋องสามกระปุกอ่ะสองร้อยยี่สิบบาท รวมค่าส่งด้วยเพราะค่าส่งก็สี่สิบบาทแล้วกำไรนิดเดียวแต่ไม่เป็นไรครับอยากให้ลองชิมกันก่อนแล้วก็ได้อุดหนุน ชาวบ้านด้วยที่เขาทำแล้วเราบอกอร่อยครับรสกลมกล่อมมากๆเลยทีเดียวดีใจครับส่งไปที่ยะลาด้วย มี คนที่ยะลาสั่งมานะครับ แล้วก็ติดต่อผมได้ทาง Facebook อาจารย์กิจชีวิตกลับด้าน ไอ ดี ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกัน กินกลางมาพูดคุยกันได้ทุกเรื่องนะครับเดี๋ยว ประมาณ สองสามเดือนเนี่ยผมจะทำงานใหญ่ผมจะตั้งกองกำลังขึ้นมา ไว้งัดกับสื่อกระแสหลักนะเดี๋ยวค่อยว่ากัน ขอบคุณครับที่ติดตาม ขอให้ท่านมีความสุขนะครับและขอให้พระคุ้มครอง พี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิตของเราต่างกันชีวิตนั้นล้วนมีค่ามากมาย จะรวยจะจนก็ต้องตาย สุขทุกข์ปัญหามีมากมาย ชีวิตที่มีกันหลากหลายชีวิตที่แสนจะสบายกับชีวิตที่กำลังจะอดตายก็ต้องสู้ต่อไปตลอดชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อปิดชีวิตกลับกัน